สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครมาแล้วก็อยากจะกลับมาเพราะอะไรไปดูกันเลย
ที่นี่ค่ะ ที่เราจะมากันที่แรก ก็คือรถรางค่ะ จะมีอัตราค่าบริการผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็ก สิบ บาทค่ะ จะวิ่งพาเราไปเที่ยวชมวิวสันเขื่อน และจะมีน้องๆมาเป็นมัคคุเทศก์คอยแนะนำตลอดการนั่งรถรางค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก ซึ่งข้างในจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
การขาดแคลนน้ำ
พิพิธภัณฑ์นี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี
และอุทกภัย
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดโดยกรมศิลปากรและมีในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระราชินีทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พร้อมกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เมื่อวันที่
ในบริเวณพื้นที่การเกษตร บริเวณลุ่มน้ำป่าสัก และบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างอย่างเร่งด่วน ด้วยเหตุนี้
ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
กรมชลประทานจึงได้ดำเนินการก่อสร้างเอง
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิวสันเขื่อนและพิพิธภัณฑ์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทริปนี้ยังไม่จบนะคะ ที่นี่ยังมีบริการจักรยานให้เช่าปั่นกันด้วยค่ะ มาค่ะ เรามาออกกำลังกายกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาปั่นจักรยานกันนะคะ มีอะไรด้วยอ่ะ มีนะเขามีให้เช่าจักรยานปั่นนะคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เอาละล้อหมุนเลย นี่ใครอยากปั่นจักรยานก็มาปั่นได้ นี่ถ่ายรูปได้นะ ใครอยากมาถ่ายรูปก็ขึ้นมาถ่ายได้นะคะ
และนี่ค่ะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ทุกคนที่มาที่นี่ต้องมา คือรถไฟลอยน้ำ ซึ่งเป็นรถไฟขบวนพิเศษที่หนึ่งปีจะเปิดบริการให้แค่สามเดือน และเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ มาชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปของวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากมาเขื่อนป่าสักนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ เพราะอยู่จังหวัดลพบุรีเอง ก็วันนี้เรามีเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากรู้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย